หาโรงเรียนรอตั้งแต่ยังไม่แต่งงานชีวิตหลังแต่งไม้นนทพันธ์ รัก สิบสาม ปี สาวนอกวงการเร่งเปิดอู่ปั๊มทายาท นักแสดงหนุ่มไม้นนทพันธ์ขอแฟนสาวนอกวงการแต่งงานเลือกร้านกาแฟที่พบรักเมื่อ สิบสอง ปีก่อนทำเซอร์ไพรส์เมื่อปลายปีที่แล้วที่ผ่านมาเป็นนักแสดงนายแบบ พิธีกรชาวไทยสังกัดสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดสำหรับไม้นนทพันธ์ใจกันทาและหากย้อนกลับไปก่อนหน้าไม้ได้ควงแฟนสาวนอกวงการบันเทิงเข้าพิธีแต่งงานกันแบบเรียบง่าย ที่จังหวัดเชียงใหม่ท่ามกลางเพื่อนพ้องคนสนิทที่เดินทางมาร่วมยินดี ซึ่งงานนี้ไม้ก็ได้เผยภาพบรรยากาศงานแต่งลงอินสตาแกรมส่วนตัว ชีวิตหลังแต่งงานเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนไม้บอกว่า จริงๆผมกับแฟนก็คบกันมานานแล้ว สิบสองถึงสิบสาม ปี ก่อนจะแต่งงานกันก็ได้มองถึงอนาคตมากขึ้น รู้สึกมันเหมือนมีอะไรกลับมาเติมเต็มอีกครั้งหนึ่ง หวานมากขึ้นก่อนแต่งเวลาไปไหนมาไหน เราก็จะสามารถไปทำงานต่างจังหวัดได้นอนค้างคืนได้จอยกับงานกับอะไร แต่ก็คิดถึงภรรยา อยากให้มาให้เจอสถานที่ที่เราได้ไปด้วยกัน ถ้ามีโอกาสมาได้ก็จะชวนไปด้วย ส่วนเรื่องทายาทเปิดอู่ปั๊มทายาทนั้นไม้บอกว่ามีความสุขในชีวิตคู่ หรือในชีวิตรักมากขึ้น ทุกวันนี้ก็เรียกกันพ่อกับแม่ เพราะเลี้ยงลูกแมวจรที่เลี้ยงอยู่สามตัว ซึ่งจริงๆก่อนแต่งงานทั้งไม้และภรรยา ก็มีการวางแผน ไปถึงขั้นเลือกโรงเรียนไว้แล้วด้วย อยากให้ลูกไปเรียนโรงเรียนผมที่เชียงใหม่ แต่ถ้าไม่มีลูกก็คิดว่าไม่เป็นไร ก็อยู่ดูแลกันไป และไม่ติดเรื่องเพศของลูกเลยที่จะมี แต่ถ้าถามใจตัวเองคงอยากได้ผู้ชาย แต่ทุกวันนี้เห็นหลานผู้หญิงก็น่ารัก เลยคิดว่ายังไงได้หมด ขอให้มาเถอะมาก่อน และด้านสัญญาช่องเจ็ดสีที่เป็นบ้านหลังแรกใกล้หมดแล้ว ไม้บอกว่ามีสองเรื่องที่ออนแอร์ไป และตอนนี้ถ่ายอีกสองเรื่องฝากติดตามอยากรับงานมากขึ้นไม่ได้หายไปไหน ไม่ได้รับน้อยลงวางแผนก่อนมีลูกด้วย แล้วชดเชยที่ผ่านมายังรับได้เรื่อยๆ มีงานอะไรรับหมดและเพิ่งคุยกับผู้จัดการเมื่อ สองสาม วันก่อนให้สัมภาษณ์เพราะว่าจะหมดวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ก็จะหมดสัญญา ซึ่งทางช่องเจ็ดเองก็มีการเจรจาต่อสัญญาอีก สาม ปีก็ยังอยู่ในช่วงตัดสินใจ ว่าจะต่อหรือไม่ต่อทั้งนี้ไหมขอบคุณบ้านหลังแรกอย่างช่องเจ็ดมากๆ รู้สึกอบอุ่น อยากต่อสัญญาแต่ต้องรอดูรายละเอียดที่พูดคุยกันบ้าง ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ